เอาไปไหนนี่เอาไปไหนนี่
เอาไปว่า
เข้าบ้านแล้วบ่
<laughs>
เอาไป นะทุกท่านนะตอนนี้นะครับเอกกี้ซียูนะครับ มาดู โอ้สาวเหนือยกยอกุ้งบ่
อืม
โอ้ไหนไหนไหน โอ้ อุ้ย
ถ่ายน้ำมันนั่นเนี่ย
สุดยอดเลย นี่ฮะโอ้ FC นะครับ
ถ่ายมันไหนปืน
กุ้งสุดๆเลยพี่น้องโอ้ย โอ้โห
<laughs>
เป็นไงทำเป็นไหมนี่ทำเป็นไหมนี่
นี่แหละครั้งแรกที่ทำ
บ่โอ้เอาวาง
<laughs> อ่า
เอา
เดี๋ยวหมุน
ปึ๊บ
ไม่ได้ไปทางนู้นก่อน
มึงเลือกที่วางขนาดนั้นบ่
ก็ให้จำ
จะให้มันติดพื้นบ่
ใช่
แล้วทำอะไรอีก
เอาอาหาร มัน
ใส่หลายๆโหลด ใส่อีกใส่เยอะๆเลยเดี๋ยวมันไม่หมดแล้วนะ ใส่อีก ใส่อีก มันยกไว้สูง
เอาเป็นไงสุดยอดโอ้ไฟสองหน้าเป็นไง
ครั้งแรกครั้งแรก
เหรอ
ครั้งแรกนะ
แต่แล้วไหนล่ะ โอ้ ก็โอเคอยู่นะสำหรับครั้งแรกเนาะไหนล่ะ จะกินกุ้งเต้นสดๆกันเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่
โอ้ยโอ้น่าเอาออกนี่
อี อะ
เอ้ยแมงเหรอเนี่ย แมงเหรอตัวยาวๆนั่นนะ
ตัวใหญ่นะเห็นไหม
กุ้งสดนี่พี่น้องนะกุ้งในบ่อปลานะครับ นี่ครับบ่อปลาของเอกกี้ซียูนะครับนี่ของครอบครัวเรา พี่น้อง นะครับ โอ้ ถือว่าถ้าอยากกิน ก็มาหาเนาะพี่น้องเนาะ
ใช
นะถ้าอยากกินก็มาหาเลยนะครับนะ
่
เป็นกุ้ง เราไม่ได้เลี้ยงแบบอย่างนั้นน่าจะกินด้วยกันกับนะครับ ที่เราเลี้ยงปลาเนาะนะน่าจะอาหารเดียวกันนั่นแหละปลาเขา
อืม
เราเลี้ยงปลาเราให้อาหารปลากุ้งคนนี้ก็อยู่ด้วยกันพูดนะอู้พี่น้อง ตึกนานยังไง
เพิ่งเมื่อจะก่อนหัวค่ำจักหน่อยหนึ่งเนี้ย
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่นานนี่
ไม่นานใช่ไหม
แป๊บนึงได้
ระหว่างรอลูกค้านะ ตรงร้านนี้ครับ FC เนาะเพื่อนก็นะครับ หาอาหารตรงนี้เพิ่มเนาะเมื่อเราได้พร้อมแล้วเราก็จะไปทำกินนะกิน นี่ตัวนี้ <laughs> นี่มีการ
เขา
จะขโมยปลาด้วย เฮ้ยมันยังไม่สุก
ฮะ <laughs> หลอกล่อ
ไปหาเล่น เดี๋ยวเขากินจริงนั่นน่ะเป็นเล่นไปมีแมวกับปลา ให้สุกก่อน ค่อยกินให้สุกก่อนค่อยกิน อย่านะ แต่คนกินดิบ <laughs> แมวกินสุกเนาะ นี่เอาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปทำกุ้งเต้นกินกันเนาะ FC เนาะนะครับนะทุกท่านนะ
มือถือออกมา
เพราะว่าไอการทำ
ไปหาพ่อ
มาหากินแบบเราเนี่ยนะครับนะทำหากินแบบสดๆนะครับ
จ้า
อากาศร้อนพี่น้องเนาะเพราะว่าคือยังไงล่ะ นะครับหาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับอยู่หน้าบ้านเฮาพี่น้องเนาะ นะอยากเมื่อไหร่ก็แวะมาที่หน้าคลองน้ำนะพี่น้อง นะ <laughs> เอา ระหว่างนี้เอกกี้ซียูนะครับก็จะรอนะครับ แม่บ้านนะครับยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูให้กันสะสดร้อนๆเนาะพี่น้อง เอาทิ้งไว้นานไหม
สักพักหนึ่ง
คำว่าสักพักคือ
สักพัก
มันไม่เท่ากันนะสักพักเธอกับสักพักฉันนี่อาจจะคนละสักพักนะ
เต้นเลยเต้นเลยก่อนกินกูเต้นดูเต้น
ไว้ใจไว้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  โอ้ย
โอ้ยไขมันกระเพื่อม
ไขมันกระเพื่อม เอา พักยัง ประมาณสัก5 นาที10 นาที
10 นาที
ประมาณนั้นเลยบอก
แมน
เอางั้นเดี๋ยวก็รอก่อนดีกว่าถ้างั้นเนาะนะ
อ่ะนั่งรอไว้นั่งรอไว้
ชีดา ชีดา เมียวเมียวโอ้ยหาว ระหว่างรอเนาะ FC เนาะนะครับเราจะรอยกยอเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ FC ทุกท่านเนาะนะภรรยาเอกกี้เพื่อนก็ไปปิดร้านเนาะเอกกี้นะครับก็จะมายกยอแทนนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยพี่น้อง นะครับเรามาลุ้นน้ำกันเลย อึ๊บ ได้บ่เนาะอึ๊บโอ้มีแต่หอยเชอรี่อู้ อู้ ได้ครับ ระยะสักครู่สักครู่ ไหนเอ่ยโอ้ ได้ปลาพอ หอยเชอรี่ก็มีพี่น้อง นี่ฮะโอ้ นี่ได้เยอะเลยได้เยอะเลย เคาะลงเคาะลงพี่น้อง เคาะลงเคาะลงเคาะลง อ้าวเธอ เปิดมาพอดีเลยเอ้า
ยกเลยเหรอ
อู้หอยก็เอาเลย
หอยข้าว
ฮะ
หอยตัวใหญ่มาก
สวยงามหอยใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาใส่วางไว้นะ
เอาไว้ตรงนี้แป๊บ เอาตัวนี้ทางนี้ก่อน
เอา นี่ครับ FC นะครับกุ้งสดๆกุ้งเต้นเต้น
โอ้โอ้โอ้
ปลากี่เดือดก็ได้ฮัน แต่ถ้าจะกินกุ้งบ่ซื้อเอาปลา
เอาหมด
เอาหมดบ่
ใช่
เอา นะ ยึบ อือฮึ โอเค ไม่เอาตักอาหารใส่ไปทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องหวาน
ไม่ได้ต้องให้มันกระจาย
เหรอ
ให้มันได้ยินเสียงจ้วม
อ๋อเหรอมันเป็นสัญลักษณ์ด้วยเหรอ
ใช่
ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็จะไม่มาอีกเหรอ
มันจะไม่มา
โอ้
จะได้ยินเสียงหวาน
กุ้งกุ้งมันคือฉลาดแท้ เอา โอเคเนาะ เรียบร้อยดี อ้าวโอเคจบนะครับหว่านอาหาร
เรียบร้อย
ใช่ไหม
หวานอาหารทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาใหม่เอา กรึบ กรึบนานเอาโอเค เอกกี้ซียูฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ